เกอร์ฮะ โอ้ยดูฮะ โอ้ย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  โอ้โหเป็นไง นี่ฮะโดดกันขึ้นกดเลยทีเดียวฮะ ใช้ได้ฮะนี่ฮะจากคลองตันดีเซลครับกล่อง Power Lab ครับ มาดูฮะเมื่อเช้ามีปัญหานะฮะคันนี้
ผมเห็นยกคันเดียวกันเนี้ย
เมื่อเช้ามีปัญหาฮะแป๊บแตกครับตอนนี้ซ่อมเรียบร้อยเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวมาดูครับคลองตันดีเซลครับ อากาศร้อนครับวันนี้ฮะ track เหนียวมากด้วยนะฮะเนื่องจากมาช่วงกลางวันเราเผา track ไปด้วยนะครับ นี่ฮะดูหางหลังแล้วก่อนเป็นไงดูสปอยเลอร์ฮะ
อย่าให้ไหลดิอย่าให้ไหล
เดี๋ยวมาดูเวลาครับเห็นว่าวิ่งไว้ 12 กว่าๆถ้าผมจะไม่ผิดนะคันนี้เคยวิ่งไว้นะครับไม่รู้วันนี้จะวิ่งเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูฮะ ช่วง60 ฟุตยังไม่ดีครับ แต่ track เหนียวมาก 60 ฟุตยังไม่ดีนะฮะ200 เมตรวิ่ง 8.5 ครับ
ดูเวลา
น่าจะยกไปแล้วครับเรียบร้อยฮะ
น่าจะยกก่อน
13.3 ครับ